ยังไม่เบียดอะไรเลยขับตรงผิดตรงไหน
เมื่อกี้กูอยู่ขวา
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มึงเปิดกูมีคลิปมึงลงมาคุยกับกู
ยังไม่ขับอะไรเลยขับปกติเลย
กูก็ขับปกติแล้วเบียดทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้เบียดตรงไหนผมไม่ชนไหนเลย
มึ งลงก็อยู่อย่างเงี้ยก็อยู่อย่างเงี้ยกูก็อยู่อย่างเงี้ยลงดิ
ผมงงว่าผมทำอะไรผิดยังงงเลย
ลง กูบอกให้มึงลงมึงจะลงไหม
ผมทำอะไรผิดเมื่อกี้ผมทำอะไรผิดผมงง
มึงจะลงไหม
ไม่ผมทำอะไรผิดผมงง
มึงพูดนี่มึงเปิดคุย
ไม่คุยตรงนี้ก่อน
กันเมื่อกี้มึงอยู่ขวาเปล่า
ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลย
อ้าว นี่กูเหรอ นี่กูเหรอ
ไม่ฟังก่อน ผมไม่ทำอะไรผิดเลย
มึงหนีกูเหรอ
คุยกันดีก่อน
มึงหนีกูเหรอ
เดี๋ยว
ฟังไหม
ฟังก่อนผมไม่ทำอะไรเลย
หยุดก็หยุด หยุด
เอาหยุดคุยกันดีคุยดี
หยุด
คุยเอาคุยกันดี
หยุดฟังกูเปล่า
คุยดี
มึงจะฟังกูไหมถอย
พี่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำอะไรผิด
มึงฟังได้
ฟัง
มึงอยู่เลนขวาเมื่อกี้เนี่ยมึงจะเข้ามอเตอร์เวย์ใช่ไหมไอ้หนุ่ม
ผมขับตรงของผมที่อยู่พี่เอาเบียดซ้ายผมผมเลยงง
มึงจะอยู่เลนขวาใช่ไหม
ไม่พี่เบียดซ้ายผม
มึงอยู่เลนขวากูอยู่เลนซ้ายเมื่อกี้เนี่ยถูกไหม ถูกไหม
เข้าใจ
มึงฟังกูเปล่า
ครับ
มึงไม่ฟังเหรอ
ครับฟัง
มึงขับอย่างนี้ถูกไหม
ผมขับเลนขวาใช่แล้วพี่เอาทางซ้ายผมเลยงงว่าพี่เป็นไร
แล้วกูเบียดมึงไหม
ไม่ได้เบียด
อ่ะ ไม่ได้เบียดแล้วมึงขึ้นมอเตอร์เวย์มึงไม่เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ผมเปิดเลี้ยวซ้ายเข้ามาปกติ
แต่มึงเบียดกูหน่อยหนึ่งกูมีกล้องมึงเอาเปล่า
ไม่แต่ผมงงว่าพี่มาเบียดซ้ายผมทำไมตอนแรก
กูเลนขวา กูมีกล้อง
โอเค
พอกูขึ้นมอเตอร์เวย์มา
ผมขอโทษพี่บอก
มึงมีอาการกลัวขวามึงชิดซ้ายมึงมารยาทเสียเหรอ
ไม่พี่
มารยาทเสียเหรอ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
มารยาทเสียเหรอ
ฟังก่อนฟังก่อน
มึงจะทำอีกไหม
ไม่ทำ
มึงจะเอาคนอีกไหม
อ้าวขอโทษขอโทษ
เอาคนอื่นอีกไหม
ขอโทษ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 
มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอรถมึงอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษผมขอโทษ
มึงห้าวเหรอ
ผมขอโทษ
มึงห้าวเหรอ
ผมขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษ
มึงจะทำอีกไหม
ขอโทษขอโทษ ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ปล่อย
ผมขอโทษผมขอโทษอ่ะ
กูมีของในรถอ่ะ
ผมขอโทษผมขอโทษ
มึงอย่าทำนิสัยกับใครมึงดู
โอเคผมขอโทษพี่
มึงถอย ถอยแล้วเข้าซ้าย ถอยแล้วเข้าซ้ายอย่าเสียเวลาเหรอ
เดี๋ยวคุยดีก่อนคุยดี คุยดีก่อน
มึงไม่ขับดีๆอ่ะ
ผมงงว่าพี่ทำอะไร
มึงถอยเข้าซ้าย
ผมขอโทษแล้ว
มึงถอยเข้าซ้าย ถ้ามึงหนีมึงเจอกูแน่
ไม่หนีไม่หนีมาคุยกันเดี๋ยวไปคุยกัน
ถอย กูบอกให้ถอย หนึ่ง สอง
ดับรถแล้วดับรถแล้ว ดับรถแล้วดับรถแล้ว
มึงถอยลงไป มึงถอยลงไป
ดับรถแล้วดับรถแล้ว
ถอยลงไป มึงถอยลงไปเขาจะได้ไปขวา ขับรถอย่างนี้เหรอ ถอยป่ะ มึงจะถอยไหม ฮะอยากเสียเวลา ขับรถคนควายเหรอ มึงเรียกประกัน